มันจะอารมณ์เหมือนกับการกะเทาะเปลือกอะไรบางอย่างอะครับเวลาที่เราแบบสะสมอะไรมาในชีวิตเยอะๆอะครับมันก็เหมือนแบบเราสะสมเปลือกอะไรบางอย่างเยอะขึ้นๆๆมากขึ้นเรื่อยๆอะครับ
ตระหนักรู้แล้วคือยังไงมันคือเป็นยังไงที่มันจะทำให้เกิดความสมดุลได้
จริงๆ จริงพี่ต้าขอบคุณที่ชวนคุยคำนี้ต่อครับเพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยแหละคำนี้คือคำที่สำคัญที่สุดมากๆเลยแล้วก็น่าจะอาจจะคุยกันเยอะนิดหนึ่งก็ได้ครับ
อืมอืม
ใช่ครับมันเป็นคำที่ เหมือนจะง่ายเนาะแต่ว่ามันก็อธิบายยากมากเลยอะถ้าพูดถึงแบบเครื่องมือเลยแบบวิธีการเป็นรูปธรรมเลยอย่างเงี้ยจริงๆมันหลากหลายอะครับก็เลยขอพูดในมุมของตัวเองก่อนแล้วกันนะครับขอพูดในมุมของ
ครับ อืมมีเยอะ อืม
Muchimore ก่อนว่า กลับไปที่คำเดิมเลยครับคือคำว่าอยู่กับตัวเองเยอะๆคำว่า
อืม
คุยกับตัวเองเยอะๆเนี่ยแหละครับ พอเราขยายเข้าไปในไอ้คำสองคำนี้อีกอะ มันจะอารมณ์เหมือนกับ การกะเทาะเปลือกอะไรบางอย่างอะครับหรือว่าแบบจะเรียกว่าปอกเปลือกหัวหอมก็ได้เอออันนี้ก็ชัดเจนดีก็ เวลาที่เราแบบสะสมอะไรมาในชีวิตเยอะๆอะครับมันก็เหมือนแบบเราสะสมเปลือกอะไรบางอย่างเยอะขึ้นๆๆมากขึ้นเรื่อยๆอะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เรารู้ตัวเองที่แท้จริงจริงๆได้ยากขึ้นแต่การที่เราได้ ให้เวลาตัวเอง มานั่งอยู่กับตัวเองจริงๆใช้เวลาอยู่กับตัวเองใคร่ครวญจริงๆอะครับมันเหมือนมันสามารถที่จะเห็นชัดเจนได้ว่า อ๋อสิ่งนี้มันเป็น สิ่งที่เราได้มาจากละครเรื่องนั้นนะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราได้มาจากคุณครูตอนประถมนะนู่นนั่นนี่ถ้าเกิดเราค่อยๆลองลอกออกทีละอย่างทีละอย่างคำว่าลอกออกคือต้องย้ำมากๆเลยว่าแบบไอ้การลอกออกมันไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่ดีนะ แต่ว่าเรากำลังสิ่งที่เรากำลังจะทำคือเรากำลังจะมาหาไอ้แก่นกลางจริงๆของเราอะครับ แล้วถ้าเกิดค่อยๆลอกออกลอกออกลอกออกแล้วเจอแก่นนั้น ได้จริงๆเป็นการตระหนักรู้เนี่ย ก็อย่างที่พูดกันเลยครับว่ามันอาจจะพาเราไปสู่สมดุลชีวิต ที่ง่ายมากขึ้นหรือว่าชีวิตที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ จุดที่เกิด ความครบตรงนี้หรือว่าความตระหนักรู้เนี่ย
อืม
เชื่อว่ามัน จะช่วยพาให้เราไปต่อได้อย่าง เหมาะสมแล้วก็สมดุลที่สุดในจังหวะนั้นน่ะครับ แต่พอพูดอย่างเงี้ยมันก็ฟังดูเหมือนแบบอุ๊ยอะไรวะทำไมต้องไปมองอะไรเยอะแยะแบบว่าอื้อฮือขนาดนั้นจริงๆเหรอ
อืม ครับ
มันก็เลย มันก็เลยต้องเกิดเป็นคำว่าฝึกขึ้นมาครับ <chuckles> จริงๆสุดท้ายมันก็กลับมาที่การฝึกนะครับ
อ่า
จะฝึกสมาธิฝึกสติภาวนาอะไรก็ตาม มันไม่สามารถแบบอยู่ดีๆเราปิ๊งตระหนักรู้ขึ้นมาได้เองโดยที่เราไม่ฝึกหรือว่าไม่เข้าใจก่อนอะไรเงี้ยครับ
ครับ จริงๆพอฟังนี้นึกถึง เพิ่งไปเชียงใหม่มา มีโครงการกับ พันนะพี่โจจันไดแล้วเข้าไปที่เชียงดาว ก็ได้แวะ ไปกราบอาจารย์ประมวลเนาะอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ที่บ้านแล้วก็ได้สนทนากับท่านนิดนึงก็คุยกันเรื่องนี้เลยครับเรื่องมี part นึงเนาะกำลังว่าจะมาเล่าต่อพอดี คือ อาจารย์พูดถึงเรื่องความปกติของคนปัจจุบันที่ไม่ค่อยปกติก็คือไม่สมดุลนั่นเองแล้วอาจารย์บอกว่ามีอันนึงที่น่าจะได้ฝึกกันคือพี่ก็ถามว่า จุดสำคัญนะพอดีอาจารย์ประมวลเคยมาร่วมใน คอร์สที่จัดที่สวนโมกข์เทพชื่อนี้เลยตระหนักรู้สู่สมดุล เป็นชื่อคอร์สที่ตั้งเพื่อให้คนกลับมาตระหนักรู้อะแล้วก็มีสมดุลกันเลยนะครับซึ่งอาจารย์ประมวลก็ ให้ความเมตตามาแบบต่อเนื่องอยู่ 2-3 ปีเนาะก็อาจารย์บอกว่าความปกติเนี่ย จุดที่ฝึกอันแรกคือ เขาเรียกจิตรู้จิตรู้ก็คือตัววิญญาณธาตุนะที่เราความหมายก็คือว่าเหมือนที่สนัทพูดเลยคือว่าถ้าเรามีจิตรู้นี่ไม่ต้องทำอะไรมากมันเหมือนมันรู้ว่ารู้กายรู้ความคิดรู้อารมณ์รู้ไปถึงมิติทางจิตวิญญาณในคุณค่าที่เราให้ความยึดถือหรือความจางคลายหรือกระทั่งรู้ไปถึงข้างนอกเราอาจจะเช่นแบบตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไง สมมติเรื่องพ่อแม่เขาเป็นยังไงคือรู้และเข้าใจอ่ะคือจิตรู้ของเราเนี่ยถ้าฝึกบ่อยๆเนี่ยมันจะเห็นตามธรรมชาติแล้วไม่ต้องไปปรุงแต่ง พอปรุงแต่งออกมามันก็เสียสมดุลอันนี้เราเรียกว่าเราเห็นความปกติและเห็นความไม่ปกติ เห็นว่าคือโกรธเห็นว่าคือกำลังหายโกรธเห็นว่ากำลัง เกิดใหม่โกรธใหม่แล้วก็หายคืออันเนี้ยคือฟังดูแล้วอาจารย์ประมวลพูดในสิ่งที่มันเรียบง่ายแล้วก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่เราอ่ะก็ฝึกอยู่นะครับแล้วก็ชวนให้คนปัจจุบันฝึกด้วยว่าพอมันเป็นบ่อยๆอ่ะแล้วมันจนมันไม่สมดุลเช่นโกรธจนรู้สึกว่าเราร้อนแล้วเราเครียดแล้วจนสมมติกลายเป็นโรคนะเป็นโรคปวดหัวเนี่ย โรคปวดหัวไม่ได้หายทันทีหรอก ต่อให้เราหายโกรธวันนี้ แต่ถ้าเกิดซ้ำๆมันก็ปวดหัวใหม่เพราะมันกลายเป็นโรคไปแล้วแต่ว่าแพทเทิร์นเนี่ยถ้าเราฝึกบ่อยๆมันน่าจะทำให้เราแบบ กลับมาตระหนักรู้แล้วก็นำไปสู่ความสมดุลได้นี่ อันนี้น่าจะเสริมให้สิ่งที่เห็นด้วยกับสนันเลยแล้วก็คิดถึงคำครูบาอาจารย์หรือพี่ๆหลายๆคนที่ คิดว่าเราให้ความสำคัญเรื่องเดียวกันคือความสมดุลเนี่ยจุดสำคัญคือบาทฐานแรกคือความ awareness อาจจะพูดได้หลายภาษาเนาะแต่การที่เราแบบอย่างคำอาจารย์มงคือบอกว่าเรามีจิตที่รู้อ่ะก็คือเป็นสิ่งที่เราสามารถรับรู้ความปกติหรือไม่ปกติได้